สวัสดีครับ ผมซูเปอร์สปอยวันนี้อยู่ในช่วงแปลกๆนะ กับอนิเมะที่มีชื่อว่า Solo Leveling episode ที่ สิบสอง ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นการรู้สึกแปลกๆนะ อย่างแรกที่ผมรู้สึกแปลกๆเลยก็คือ งานภาพมันค่อนข้างที่จะเผา แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ห่วยนะ แต่มันก็มีแอบเผานิดๆ ทั้งโครงร่าง anatomy ของซงจินอูที่บิดเบี้ยวไปนิดหน่อย ซึ่งในบางฉากมันก็ทำเอาผมฮาสุดๆไปเลย อย่างในฉากนี้ เหมือนผมจะได้เห็นร่องดากของจักรพรรดิเอาซะแล้ว แล้วบางฉากก็รู้สึกว่าคางพี่แกเนี่ยจะแหลมไปไหน นี่คางแหลมไม่พอ จมูกยังแหลมอีกต่างหาก นอกจากจะงานภาพแล้ว ผมยังมีอะไรให้เพื่อนๆดู แล้วให้เพื่อนๆนึกดูว่ามันเหมือนอะไรหรือเปล่าครับ ลองดูครับ เป็นยังไงบ้างครับ นึกออกหรือเปล่า ถ้าเป็นผม ผมคงนึกออกอย่างเดียวก็คือ เรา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 โอล่า นึกออกหรือยังครับ ยังนะครับ ยังมีอีกฉาก มาดูฉากนี้กันต่อเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ นึกถึงอะไรหรือเปล่า แน่นอนว่ามันต้องนึกถึงเกือเมคามีห้ายังไงล่ะ ชาวไซย่านี่หว่า และก็มีฉากสุดท้ายที่เหมือนซองจะปล่อยพลังขึ้นต่อออกมา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับช่วงแปลกๆนะ เพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้สึกของผมคนเดียวหลังจากที่ดูอนิเมะเรื่องนี้ หรือว่าความรู้สึกแบบนี้เพื่อนๆอาจจะนึกถึงกันบ้าง ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครับ กับผมซูเปอร์สปอยอย่าลืมติดตามด้วยนะ